สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีช่วงสายนะครับช่วงสาย โอ้ เรามาเผาพื้นที่นะครับ ข้างลานปู่นะครับ ก็มาสอดส่อง ดูแลช่วยกันนะครับ สอดส่องดูแลช่วยกัน หน้าแล้งนะครับหน้าแล้ง ก็มาเผาหญ้าเนาะหญ้าแห้งนะครับหญ้าแห้ง ซึ่งอยู่บริเวณข้างนะข้างองค์ปู่นะครับนี่องค์ปู่เรา ข้างบ้านลุงช่างนะ ข้างบ้านลุงช่าง
หอบไปแบบนั้นละ
ผู้บ่าว ป่าผู้บ่าว
คน
บ่แม่นนั่น
ฮะ
บ่แม่นเหม็นปานขี้บ่
บ่ผ่าผู้บ่าวไปแล้วขี้เป็ดลูกเอ้ย
แอดมินป่ะ
หมกอย่างเดียวติ
หมกอย่างเดียว หยอกหยอกกันไปนะคะก่อน
หยอกโลดไปสิบ่ได้หยอกมัน
ไปกัน มันสิบ่ได้หยอกมันสิบ่ได้หายมันอีกแล้วบาดนี้
มันสิไปอยู่เมืองชนแล้ว
ไปอยุ่ไส ไปเมืองชนป่ะโอ
เออ้
เป็นเด็กชนมันนะ
เออ
เดี๋ยวก็มาคือเก่าอยู่ในห้องนี่คันแอดมินยึดแล้วบ่ได้เด้อ
ไอ้ข้าวหนึ่ง ไปข้าวหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวไปข้าวนึงแอดมินออกเข้ามาแล้วเขามีอ้อได้สันดอก
บ่ออกแล้ว
ขันจิโกอยู่นะเออมาจังหวะ
แต่มองอยู่คากปานนี่ติ
เออ เอ้ยห้อง
เอาในมอไซค์จิโกป่ะ
ติดฝ้าอย่างดี
แม่น
เมื่อก็มาเก็บของนะครับเพื่อที่จะไปขายของ
ก็จะไปฝากไว้บ้านลุงของ
เรียบร้อยบ่มันอยู่ผู้เดียวของมันคือหลายแท้
เจ้า
ขายของกับแม่ป่ะ
ไปขายของกับแม่
จักขายกับแม่ให้จักสิได้ซอยเอื้อยล่ะ
ทางเอ้ยก็
เอื้อยก็สิได้ลูกน้อย
ชวนชม
ได้ลูกน้อย
นะว่าแมน
อะไรนะมือ
โอ้
โอ้โห
ย หอบไปแล้วก็หอบมาอันนี้ก็ได้
เขาเล่นยังไงดังป่ะ
ของเราของห่วงเพิ่น
บอลกระดาษด่าง
อะไรนะ
บอลกระดาษด่าง
อ๋อบอลกระดาษด่าง
บอลสี บอลดังบอลสีบอลไส้
เอาไปไว้คุ้มเทิงเด้อไว้อยู่หั่นบ่ยั่งเด้อ โคตรว่าแดดเนาะพูดอ่ะ
เอาครับ
อันนี้บอลอะไร
นี่บอลนาญี่ปุ่น
บอลนาญี่ปุ่นโอ้ย่าแล้วว่าบอลอันเอามาออมอันนี้
โหน เออ
เอามาออมนี่
มาละใบคือแต่เนาะ
คือแท้
โอ้เต็มหลังรถเลยว่ะ
โหยังว่าเบิดอีกอยู่
ยังบ่เบิดยังบ่เบิด
ยังมาเบิดแล้วมันพอตั้งหลายอัน
รอบที่เท่าไรแล้วเนี่ย
อุ้ย
มาอยู่ปีหนึ่งมาอยู่ตั้งปีหนึ่งแล้ว
มันหอบอีหยังมาอุบาทอุบายบาท
เอามาใหม่เอามาใหม่
โอ้ หอบไปแล้วก็หอบมา
โอ้บ่ต้นเป็นหมื่นพวกเนี่ย
อันนี้ต้นเท่าไหร่ดิมืด
อะ
อันนี้ต้นเท่าไหร่
ต้นเป็นแสน <laughs> มันไม่เป็นแสนบ้านมันหอบไปหอบมาอยู่นี่
อ้าวคือหอบไปหอบมาแท้
ประเมินราคาไม่ได้
อันนั้นบอลอะไรบอลอะไรตัวนั้นน่ะมืด
นั่นยังมาทันได้เบิดอีก
ฮะ
บอลอะไรเพลอนะ
เป็นแก้วนะมาโบราณ
โหน
โอ้แต่ละชื่อ
แก้วหน้ามาโบราณโอ
แก้วห้น้าม้าโบราณแต่ละชื่อ
ยังมาทันได้เบิดอยู่ได้หันจักกระถางบาน
โอ้ตั้งหลายมันเพาะตั้งหลายอย่างมันเพาะตั้งหลาย
พระเจ้าสิปลูกมันแหละเนาะ
แม่นครับ
อีหยังอีกมืดบ่นี่
ที่กันนะลูกมันแยก
ลูกมันบ่
แยก
อ๋อแยกออกจากกัน
โอ้มาเมื่อนี่มั
ก็ประมาณนี้นะ FC นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กในเพาะเนาะมักเพาะบอนเนาะ
ลุงบอกว่าให้ไปโหนของซอยลูกชาย
ช่องลุงเสือภาษา Channel นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะมาถ่ายคลิปตีบริมาซอยได้นี่
บ่แม่นบ่โหนลูกว่าคลิปลูกชาย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้
<laughs> มาอัปเดตมาอัปเดต
มาอัปเดต
สวัสดีค่ะ
อัปเดต
มายืนถ่ายกำลังใจมันซื่อๆ
แม นเดี๋ยว
เบิดแล้วมันวะเบิดแล้วมีหยังยกอีกมั้
บ่มี
มา
ขอจะมาเป็นมูมานั่งรถเป็นมูมันซื่อๆ
นั่นแหละมาเป็นมูเป็น
โอ้ย
นี่ซื่อ
โอ้ยังไม่หมด
ไปทำงาน
เที่ยวไปบ่ไป
ไปทำงานก็ให้มีเงินมีค่ำเด้อลูกเด้อ ให้ร่ำให้รวยเด้อเสื้อส้ม
ง่ายชี้อวยพรนะ
ให้ร่ำให้รวยให้ได้งานดีๆทำเด้อ
ยังไงนะ
มันคือสิมาได้มันหูมันบ่ได้ยินได้นี่เฮาเว้านำนี่
โอ้ยเดี๋ยวก็มาเนาะ
เดี๋ยวก็มา
ยังไม่โดน
<laughs> บ่ได้โดนบ่ บอนมันอีหลีก็งามได้ภาษาเอ้ย เนาะงาม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ สบายดีจุบข้าวไปสิเลยจุบข้าวไปสิเลย
โอ้ใส่ยางไปเบิ่งด้วย <laughs> เบิดไป
คนน้ำมันดู
อ๋อเบิดแล้วเบิดแล้ว
คนซอยแน่
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ยอันนี้กันขยะ
อ๋อตั้งอยู่ข้างห้องน้ำหมอที่แรกนะ
แม่นครับ
อืม บาใหญ่ใหญ่กับมาห่ม
แม่ มันถือแดดมันใบมันใหม่
โอ้กระถางใหญ่เลยเด้
อันนี้กระถางคนซื้อมาใส่ดอกไม้ใหม่มั้งบาง งานบวงสรวง
อ๋อ เมียด ก็เตรียมตัวเดินทางนะครับ
ฮ้อน
มือใดได้มือไปมือ
ยังครับ
มันเป็นแผนเนาะ วางแผนไว้ก่อนนะครับ ในระหว่างนี้ก็ อยู่บ้านกับปูเนาะเห็นถ่ายคลิปปูลง เต็มหลังรถเลย
ยังบ่ทันได้เบิด
เบิดแล้วเบิดแล้ว
มันสิอัน มันสิใส่ปั๊มน้ำได้อยู่บ่ เอาถุงดำนี่เพิ่มขึ้นเพิ่มกะละมังอัน
ยังลงมาพยายามเมื่อกันไหนบ้างวัน
เออลงปั๊มหน่อย
โอ้ลมลมลม
บอกทอดบอกเทียแล้ว
พายุ
เออลมกับคักคนแล้วสิเนาะ บ่ได้อันนั้นยากเลยไหลไปเรื่อยๆใหม่ที่ก็ หอดแล้วก็งัด เอาถุงดำเด้ใส่เป็น เออใส่ทั้ง
เจ้าของรถอยู่เฮือนมาเนี่ย
อยู่
เขาทำ
เจ้าของรถอยู่ที่นั่น
ป้าดาก็มาอัปเดตนะครับ อัปเดตนะป้าดานะ
ฮะ
อัปเดตบ่าวมืด
อัปเดตบ่มื่นบ่ โอ้
ก็ขอให้ บ่าวมืดนะครับผม
บ่มื่นจะไปไหน
ประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่อยากทำเนาะก็เดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับ
ไม่จะเอ็ม
เดี๋ยวกลับมาใหม่
จะเอ็ม บ่มื่นจะไปไหน
ถาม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 
ไม่กล้าถาม
ถามเลย เห็นว่าจะไป ชลบุรี
อ๋อ
ชลบุรี FC
อุ้ยบอลสวยเนาะ
สวยสวยสวยมืดเลี้ยงดี
มาก อุ้ยลมแรงจัง
ดูแลดีดูแลดี
นี่บอลสวยมากเลยนะ
อันนี้ครับสวัสดีครับ